ร่างเสือ นะลองดูการเขียนเสือของพระอาจารย์หน่อยว่านะพระอาจารย์เขียนเสืออย่างไรนะครับนะเดี๋ยวดูกันนิดนึงนะฮะนะเสือพระอาจารย์เอาแบบสองเสือเลยนะครับ นะสองเสือเลยนะ <laughs> เราจะดูว่าแล้วมีทั้งเสือนะเสือหางด้วนใช่ไหมฮะแล้วก็เสือหัวขาดนะฮะ นะ อันนี้น่าจะเป็นเสือ
ค่ะ
หัวขาดนะฮะ
โอ้ยเก่งอ่ะสวย
ครับตอนนี้นะครูบาเสือนะครับ ท่านเมตตาเขียน นะอักขระยันต์แล้วก็เสือหัวขาดให้ได้ดูนะครับ
อีกแพลตฟอร์มหนึ่งคนดูเยอะเลย
อักขระยันต์ทุกตัวมีความหมายนะครับ อันนี้เป็นเสือหัวขาดนะฮะ โอ้นะฮะนี่ฮะอันนี้คือก่อนที่จะลงบนหนัง
ใช่
นะฮะพระอาจารย์ต้องร่างแบบนี้ก่อนใช่ไหมฮะนะแล้วก็ค่อยมาสักหรือสักสดตาม ต้อง
วาดก่อนวาดกับผิวหนังก่อน
วาดกับผิวหนังก่อนแล้วก็สักตามนะฮะนะนี่คือเสือหัวขาดอันนี้เป็นเสือพันธุ์ไหนอะพระอาจารย์
ใช่ ใช่ อันนี้จะเป็น
ลายพาดกรหรือเสือโคร่งหรืออะไร
อัน นี้จะเป็นเสือเพ่น
เสือเพ่น
ใช่
อ๋อเสือเพ่นนะเสือเพ่น ดียังไงครับอาจารย์
เสือเพ่นเจออะไรก็เพ่นเพ่นนี้ก่อนนะ
อ๋อฮะฮะ
คือทำอะไรมันจะได้คล่องแคล่ว
อ๋อ คล่องแคล่ว
ใช่
อ๋อ
ทำงานการงานมันจะได้คล่องแคล่วคล่องตัว
อืม อ่าฮะ
ทำอะไรจะได้ไหลลื่น
อืมอ่าฮะ อันนี้พระอาจารย์ใช้เวลานานไหมในการที่ฝึกเพราะว่าดูแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าพระอาจารย์เป็นการจินตนาการเป็นการร่างขึ้นมา
คือถามว่าใช้เวลานานไหมการฝึกก็ไม่นานนะคือเราดูตัวแบบปุ๊บเราก็รู้มาวาดครั้งสองครั้งก็จำได้เลย
โอ้ อักขระยันต์เนี่ยลง ครบตามสูตรไหมพระอาจารย์
ครบต้องครบตามสูตร
นะ ครบตามสูตรนะอักขระยันต์ตรงหัวนี่อักขระยันต์อะไรอะฮะ
ใช่ อันนี้จะเป็นพวกมหาอุด
มหาอุด
ใช่
ลงตรงหัวที่ขาดไปอะนะฮะก็เท่ากับแทนหัว
ใช่ ใช่แทนหัวเป็นคือเรา
นะฮะแล้วด้านล่างนะฮะที่ลากยาวเนี่ยนะเขียนว่าอะไรอะพระอาจารย์
มันจะเป็นพระคาถากำกับของในตัวเสือนี้
อ๋อคาถา
คือไม่ให้อาถรรพ์เข้าหาตัวคนที่สัก
อ๋อไม่ให้อาถรรพ์เข้าหา
ใช่คือเสือหัวขาดมันจะมีอาถรรพ์ของเขา
นะตัว อ๋อมีอาถรรพ์ของเขา
ใช่
นะถ้าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเข้าตัว
เข้าตัว
อ๋อ
เวลาการสักหัวมันก็จะมีตัวว่าของเขา
อ๋อ ฮะนี่นะอันนี้เป็นหัวขาด
ใช่หัวขาด
แล้วถ้าหางขาดอ่ะพระอาจารย์
หางด้วนนี่ ครูบาอาจารย์แต่ก่อนมันจะมีหางมีหัวครบ
อ๋อฮะ
ทีนี้มันความแรงความดุมันเยอะ
อ๋อฮะ
ทีนี้หลวงปู่ท่านสักให้ลูกศิษย์แล้วมัน สักไปมันเกิดความฮึกเหิมอ่ะ
ครับ
มันก็ผันตัวไปกลายเป็น ส่งเป็นโจรไปปล้นฆ่าเขาหมด
โอ้
ก็เลยปู่ท่านก็เลยอธิษฐานติดจิตตัดหัวตัดหางออก
โอ
ให้ความฤทธิ์มันเยอะลงคือให้มันดุน้อยลง
้ ดูน้อยลง
ใช่
อ๋อฮะฮะฮะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าสักเต็มเนี่ยก็กลายเป็นนะเป็นโจรเป็นอะไร
ใช่เป็นโจรเป็นขโมยเขาหมด
นะฮะประมาณอย่างนั้นนะนี่นะเดี๋ยวนะนอกจากตรงนี้เนี่ยพระอาจารย์นะ คร่าวๆกับนะก็คล้ายๆกันนะฮะ
คล้ายๆกัน
หางด้วนก็คล้ายๆกัน
ใช่คล้ายๆมันจะเป็น
นะฮะ คล้ายๆกันนะเดี๋ยวตามไปดูนิดนึงนะตามไปดูนิดนึงเดี๋ยวพระอาจารย์จะได้ให้ดูวัตถุมงคลด้วยนะตามไปดูนิดนึงพระอาจารย์ด้านหลังเนี่ยพระอาจารย์อักขระยันต์อะไรบ้างฮะ
อันนี้จะเป็นเสียหาง นี่เสียหางด้วน
ครับ อ๋ออันนั้นเป็นเสือหางด้วน
ใช่
นะแผ่นยันแผ่นนี้ของใครอะฮะพระอาจารย์
ของอาจารย์วาดเอง
อาจารย์วาดเอง
ใช่มันเป็นหนังกองแตก
หนังกองแตก
ใช่
มีอะไรบ้างฮะนั้นนะพระอาจารย์
อันนี้จะเป็นเสียหัวขาเสียเหยียบโลกเสียเหยียบจักร จะมีสิงห์
โอ้
นี่เป็นสิงห์เดินเดียว
ครับ
สายหลวงพ่อทองสายพ่อทองสุข
โอ้อันนี้เป็นหนังกองแตก
ใช่หนังกองแตก
นี่พี่ที่พระอาจารย์เข้ากรอบไว้เนี่ยนะเป็นหนังกองแตก
ใช่ หนังกองแตก
นะหนังกองแตกทำมาจากอะไรอะฮะ
หนังกองแตกอันนี้ทำมาจากหนังวัว
หนังวัว
ใช่
นะตีจนแตกอะนะ
ใช่ตีมันแตก
แล้วพระอาจารย์ก็เอามาลงอักขระยันต์
ใช่
มีกี่ผืนพระอาจารย์นี่
มีสองผืน
สองผืน
ใช่
นะผืนนั้นเนี่ยเป็นเสือทั้งหมดเลย
เสือทั้งหมดเลย
เสือกี่ตัวฮะ
อันนี้จะมีอยู่10 ตัว 11 ตัว
11 ตัว
ใช่
นะเสือ11 ตัว โอ้ทำไมต้อง11 ตัวพระอาจารย์
คือมันอยู่ในตำราของเขา
เหรอ
คือก่อนจะเป็นเสือหัวขาด มันจะเป็นเสือตัวนู้นมันจะมีหัวมีหางครบ
โอ้
ตัวแรกตัวบนเลย
โอ้
ตัวในตำนานของหลวงปู่ท่านเลย
โอ้นั่นแสดงว่าไอ้ยาดองเหล้าเนี่ยมันเอามาที่หลังนะพระอาจารย์
มาทีละ
นะมันมีเสือ11 ตัวมาก่อนนะ
ใช่ใช่
แล้วยาดองเหล้าค่อยมาบอกว่าเสือ11 ตัว
ใช่
นั้นตำนานตำราเขามีอยู่แล้วว่าเป็นเสือ11 ตัวนะ
ใช่
อ๋อนะฮะนี่ฮะ นะเสือ11 ตัวนะครับนี่เห็นไหมเสือ11 ตัว นะฮะ นี่ฮะแล้วด้านบนนี่นะพระอาจารย์เป็นอักขระยันต์ของใครอะฮะ
อันนี้
ท้าวเวส
ท้าวเวสจะเป็นของอาจารย์หมดเลย
ของอาจารย์ด้วยเหรอ
ใช่อาจารย์วาด
อ๋ออาจารย์เขียนเอง
ใช่เขียนเอง
เขียนเองนะฮะ
สวยมากเลยอ่ะ
โอ้พระอาจารย์แสดงว่าพระอาจารย์เรื่องอักขระยันต์นี่พระอาจารย์เชี่ยวชาญมากนะ
เที่ยว
ใช้เวลากี่ปีพระอาจารย์อักขระยันต์เนี่ย
โอ้หลาย
หลายปี
กว่าจะคล่องกว่าจะเชี่ยว ชำนาญ
คือพระอาจารย์ทำตั้งแต่เด็กกันแหละ
ใช่
นะตั้งแต่เด็กตั้งแต่ที่บอกว่าอายุ12นะพระอาจารย์นะ
ใช่ใช่
แล้ววัตถุมงคลเนี่ยพระอาจารย์ไม่เยอะลองพระอาจารย์ลองมาเรามาไล่ดูวัตถุมงคลพระอาจารย์หน่อยนะฮะพระอาจารย์ทำวัตถุมงคลไม่เยอะนะครับแต่ว่า
ไม่เยอะไม่เยอะ
นะพระอาจารย์นะหยิบออกให้ดูนิดหนึ่งครับพระอาจารย์
เดี๋ยวต้องเอากุญแจ
มีกุญแจนะฮะโอ้นะฮะนะนี่นะวัตถุมงคลของ นะของพระอาจารย์นะครับ นะถ้าใครมาก็อยากจะมาร่วมบุญบูชาก็บูชาได้นะครับนะวัด โนนหมันนะฮะ วัดโนนหมันอยู่
อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
นะอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ นครราชสีมานะครับนะนครราชสีมาวันนี้ได้รับความเมตตาจาก
วัดโนน
ครูบาเสือนะครับ
อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา
ท่าน นะให้สัมภาษณ์พูดคุยนะได้ประโยชน์เยอะทีเดียวสำหรับคนที่ชื่นชอบเรื่องอักขระยันต์นะครับ นะนี่ฮะ
นี่จะเป็นล็อกเก็ตเสียวครับ
อันนี้ล็อกเก็ต
ใช่
อ๋อล็อกเก็ตเสือหัวขาดนะครับนี่ฮะ นะล็อกเก็ตนะครับนะล็อกเก็ตนะอันนี้เป็นฝังตะกรุดกี่ดอกครับอาจารย์
ฝังตะกรุดนี่อยู่5 ดอก 5 ดอกแล้วท้าวเวสอยู่ตรงกลาง
5 ดอก ท้าวเวสอยู่ตรงกลาง
ใช่แล้วก็จีวร
โอ้นะนี่อันนี้เป็นล็อกเก็ตแล้วมีอะไรอีกครับอาจารย์
ล็อกเก็ตอันนี้จะเป็นเสือหัวหางด้วนของหลวงปู่พิชิต
นะเสือหางด้วน
ใช่
ของหลวงปู่วิชิต นะครับนะ
ฝังตะกรุด2 ดอก
ตะกรุด2 ดอกนะครับนะ
ท้าวเวส
แล้วก็มี
ท้าวเวสองค์หนึ่งแล้วก็ต่อโคดนะ
ท้าวเวสองค์หนึ่งแล้วก็ต่อโค้ดนะครับแล้ว
ใช่
นะอันนี้อะไรอ่ะพระอาจารย์อันนี้ก็เสือหัวขาดเหมือนกันเหรอ
อันนี้จะเป็นเสือหางด้วน
เสือหางด้วน
ใช่เนี่ยจะเป็นเนื้อผงเนื้อว่าน
โอ้อันนี้ ทำมาจากอะไรฮะ
เนื้อว่านไผ่วันไผ่ดำใช่จะเป็นสีดำมันจะเป็น
เนื้อว่านไผ่ดำ โอ้ลงเพ้นสีด้วย
สีใช่เป็นสี
เพ้นสี
ใช่
นะอันนี้พระอาจารย์บูชาราคาเป็นยังไงอะฮะ
อันนี้จะอยู่บูชาอยู่700
700โอ้ราคาไม่สูงนะก็ใช้เรื่องของอำนาจ
ไม่สูง ใช่อำนาจวาสนา
ตบะเดชะเดชสีเหมาะกับคนที่นะเป็นข้าราชการทหารตำรวจอะไรพวกนี้นะ
บารมีใช่ ข้าราชการใช่ใช่ใช่
แล้วก็นักธุรกิจ
ใช่
นะอันนี้เราพกยังไงพระอาจารย์
พกคือเอาไปเลี่ยมกรอบเลี่ยมกรอบแล้วก็ห้อยคอ
นะ
อ่า ห้ามต่ำกว่าเอว
ห้ามต่ำกว่าเอว
ใช่
นะครับก็อยู่ที่เอวได้
อยู่ที่เอวได้
นะแต่ห้ามต่ำจากเอวนะอันนี้
ใช่ ส่วนมากแต่เขาจะเอาไปห้อยคอมากกว่า
เอาให้คอมากกว่า
ใช่
นะครับนี่ฮะนะนอกนั้นก็มีตะกรุดด้วยนะพระอาจารย์
ใช่ใช่
นะตะกรุด นะมีตะกรุดมี นะมีน้ำมันมีอะไรต่อมีอะไรนะก็มาบูชาที่นี่ได้นะครับร่วมบุญกับพระอาจารย์ได้นะ ช่วงนี้มีกิจนิมนต์ไปที่ไหนบ้างอย่างไรพระอาจารย์
ก็มีทางกรุงเทพครูบาอาจารย์ท่านนิมนต์ไปเสกร่วมกับท่าน
อ๋อนะฮะนะพระอาจารย์ก็รับนิมนต์ไป
รับ
ทุกที่
ใช่
นะครับถ้าเกิดว่าลูกศิษย์ลูกหาจะให้ไปนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสก
ใช่
นะก็ไปได้นะครับ
ไปได้
นะแล้วก็พระอาจารย์อยู่ต้อนรับลูกศิษย์ลูกหาที่วัด นะตรงนี้เหรอฮะจุดตรงนี้
ใช่ใช่จุดนี้เลย
จุดตรงนี้
ใช่
นะมาเนี่ยถ้าเกิดมาแล้วเขาไม่เจออาจารย์ทำยังไงฮะ
ก็จะมีเด็กวัดอยู่ข้างล่างให้ถามเด็กวัด
ถามเด็กวัด
ใช่
นะส่วนใหญ่มาก็ต้องแจ้งความประสงค์มาก่อนไหมฮะหรือว่า
ใช่ใช่ ต้องแจ้งก่อนว่าจะมาทำอะไรหรือมาสักอะไรจะได้บอกว่าให้เตรียมอะไรมาถูก
อ๋อ
จะได้ให้เตรียมของมาถูก
อ๋อ
จะได้ไม่มาเกอร์
ครับ
อ่า
อ๋อนะฮะนะก็ นะ มีหลายคนก็อยากจะรู้นะเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับพระอาจารย์นะเข้าไปที่กลุ่มได้
ใช่กลุ่มได้เพจได้
นะ กลุ่มได้เพจได้พระอาจารย์ก็มีกลุ่มมีเพจอยู่
ใช่ มีลูกศิษย์
นะลูกศิษย์ลูกหาทำให้อยู่นะครับก็สามารถจะเข้าไปติดตามได้ตรงนั้นนะครับนะผมขอนะขอดู
ทำให้ใช่
นะรายละเอียดนิดนึงคุณสมบัติบอก700อะไรเนี่ยกราบนมัสการพระอาจารย์ครับนะฮะก็มีนะเข้ามาเดี๋ยวผมขอดูข้อมูลนิดนึงนะครับว่าบางท่านอาจจะทักทายเข้ามางวดนี้ได้เลขอะไรคะอาจารย์บอกเลขด้วยเหรอ <laughs> เอ้าเหรอโอ้นะฮะป้าแก้วคนสวยนี่ก็ถามมานะงวดนี้เลขอะไรฮะเหมือนกับเขาเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์หรือเปล่าฮะนะสักเสือหัวขาดคิดยังไงครับ
ไม่บอกไม่บอก อ๋ออยู่การค่าสักอยู่1,500ถ้าสายพานครูก็อยู่24 บาท
อ่าฮะ
อ่า
อ๋อนะฮะนี่ฮะพระอาจารย์ตอบแล้วนะครับนะ วัดไหนครับ
วัดนนหมันเฉลิมพระเกียรติ
วัดโนนหมันเฉลิมพระเกียรตินะครับเดี๋ยวผมขอไล่ดูข้อความนิดนึงนะฮะ นะ ลูกศิษย์หลวงพ่อชไหนขอนแก่นเปล่า
อ๋อไม่ใช่คนละอาจารย์กัน
คนละอาจารย์นะครับนะไม่ใช่นะฮะ
ใช่
นะมีแบบให้ชมไหม
อ๋อไม่มีคือจะดูตัวละบุคคล
อ๋อครับ
ว่าจะ ใครจะได้รูปไหนอะไรยังไง
อ๋อท่านมีหนังสือหนังเสือบูชาไหมหนังเสือไม่น่ามีนะฮะ
ไม่มีไม่มีแล้วโดนจับ
ไม่มีฮะ <laughs> นะเสือเป็นสัตว์สงวนครับนะฉะนั้นเนี่ยท่านไม่มีฮะเรื่องหนังเสือนะครับนั้นท่านที่ถามมานะครับท่านไม่มีฮะ
จังหวัดนครราชสีมา
นะน้อมกราบครูบาเสือสาธุสาธุจังหวัดอะไรครับนครราชสีมานะครับโคราชฮะนะก็นะถามกันเข้ามาเยอะนะครับนะก็นะใครที่จะถามอะไรนะผมมีเวลาให้สักแป๊บหนึ่งนะครับเพราะเวลาใกล้หมดแล้วนะฮะใครอยากถามอะไรนะครูบาเสือนะครับผมให้โอกาสในการถามนะครับใครจะถามอะไรนะฮะนะข้องใจอะไรถามอะไรนะถามกันเข้ามาได้ตอนนี้นะครับนะถามเข้ามาได้ตอนนี้นะครับผมอยู่กับท่าน Facebook อะไรครับ
กลุ่ม
กลุ่ม
กลุ่มรักและศรัทธาครูบาเสือวัดนนหมัน
รักและศรัทธาครูบาเสือวัดโนนหมันอยู่ที่ไหนคะ <laughs> นะอยู่ที่โคราชนะอยู่ที่นะอยู่ที่ อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาครับนะเฉลิมพระเกียรตินะฮะจังหวัดนครราชหาไม่ยากครับอาจารย์
หาไม่ยาก
หาไม่ยากนะฮะผมก็ไปกราบท่านอายุท่านน้อยแต่เก่งครับครูบานะอายุน้อยอายุเท่าไหร่ครับอาจารย์
28
28 โอ้นะครับมียันมหาเสน่ห์ไหมครับค่าครูครับ
ใช่ มีอยู่
นะมีฮะนะฮะคุณเอกภพนะฮะ นะครูบารู้จักพระอาจารย์แดงอุทุมพรพิสัยไหมครับ
ที่ไหนโคราชไหม
นะอุทุมพรพิสัยนะอยู่อุทุมพรพิสัยนี่อยู่ที่ไหนนะ นะพระอาจารย์ไม่รู้นะฮะ <laughs> น้อมกราบครูบาเสือนะครับคุณมังกรฮะสาธุค่ะนะอยู่ใกล้ๆเองค่ะนะฮะ อ๋อครอบครูได้ไหมคะ
ได้
นะครอบครูได้
ใช่
นะพระอาจารย์ใช้อะไรครอบฮะ
ก็จะเป็นเสียน
เสียน นะเสียนพ่อแก่เหรอฮะ
ใช่ เสียนพ่อแก่เสียนปู่พระพิราบ
อ๋อเสียนปู่พระพิราบฮะนะศรีสะเกษครับอ๋อนะเมื่อกี้ที่เขาบอกฮะ
อ่า
นะศรีสะเกษนะฮะ นะ เดี๋ยวนะ นะอ๋ออุทุมพรพิสัยฮะเมื่อกี้เนี่ยนะพระอาจารย์แดงฮะนะไม่น่าจะรู้จักนะฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้จักนะฮะนะศรีสะเกษนะฮะสาธุบารมีค่ะ นะพรุ่งนี้อยู่วัดไหมคะ
อยู่
อยู่ครับนะอยู่ครับป้าแก้วนะป้าแก้วคนสวยนะฮะเขาชื่อเฟซเขาชื่อเพจ
อ๋อ
นะชื่อกลุ่ม <laughs> ชื่ออะไรนะ <laughs> TikTok อ่ะ
ให้เข้าไปในกลุ่มก่อนแล้วก็จะมีรายละเอียดไปศึกษาก่อน
นะจะไปกราบนมัสการค่ะนะได้นะครับถ้า นะพระอาจารย์ไปไหนไหมพรุ่งนี้
ไม่ได้ไปไหนจ้ะ
นะไม่ได้มีกิจนิมนต์ไปไหนนะเพราะลูกศิษย์จะมากราบนะครับนะป้าแก้วฮะนะป้าแก้วอยู่ไม่ไกลเหรอเนี่ยป้าแก้วอยู่แถวนี้ใช่ไหม เนี่ยป้าแก้วถึงจะมาได้เนี่ย
<laughs>
นะ อ่ะนะครับนะวัตถุมงคลพระอาจารย์ จริงๆพระอาจารย์ก็เป็นสายของหลวงพ่อคง
ใช่
นะหลวงพ่อคง นะครับอยู่ที่วัดตะโค นครราชสีมา
ใช่
นะหลวงพ่อคงได้อะไรจากหลวงพ่อคงมาบ้างฮะ
ก็จะเป็นยันที่ท่านใช้ประจำของท่าน
อือฮึ
ยันท่านจะเป็นสองจะมีอยู่สองตัวสองอย่าง
หลวงพ่อคงท่านเป็นพระยังไงเป็นพระแบบ นะเป็นพระแบบ
โอ้เข่
ผงผางหรือเปล่าฮะหรือไง
งท่านเข่งเรื่องการปฏิบัติการสวดมนต์อย่างนี้ท่านเข่งมาก
อ๋อเข่งนะ
ใครจะผมไปเอาวิชากับท่านต้องไปอยู่กับท่านต้องไปสวดมนต์ไหว้พระห้ามขาดในพรรษาหนึ่ง
อ๋อ ในพรรษาเลยเหรอ
ในพรรษาห้ามขาด
พรรษาต้องไปอยู่กับท่าน
ใช่ต้องมาอยู่กับท่าน
โอ้โห นะอยู่กับท่านพรรษาเลย
ท่าน ใช่
อ๋อ
ห้ามขาดถึงป่วยก็ต้องมาทำวัดกับท่าน
อ๋อป่วยก็ต้องมาทำวัดท่านเคร่งครัดเรื่องนี้มาก
ใช่ โอ้เคร่งครัด
อ๋อ นะโอ้ไม่แปลกใจว่าทำไมท่านถึงโด่งดังนะ
ใช่
โอ้นะฮะท่านจะเคร่ง
ใช่
นะ นอกนะเพจชื่ออะไรครับขออีกครั้งครับ เพจชื่ออะไรฮะคุณแอดมินทำกลุ่มฮะเป็นกลุ่มนะครับกลุ่มนะฮะนะกลุ่มนะครับนะ หลวงพ่อคงนะครับก็ถือว่าเป็นอาจารย์สายตรงนะ
สายตรงใช่
สายตรงที่พระอาจารย์ได้ร่ำเรียนมาเพราะว่าเป็นชาวโคราชด้วย
ใช่ ใช่โคราช
พระอาจารย์ก็เป็นคนพื้นที่
ใช่
นะก็ สามารถจะไปมาหาสู่กับหลวงพ่อคงได้
ได้
นะตอนนั้นที่ไปเนี่ยหลวงพ่อคงอายุประมาณเท่าไหร่ฮะ
ก็แก่แล้วนะท่านตอนนั้นก็ ป่วยท่านตอนนั้นไปก็ท่านก็ป่วยด้วย
อาพาธแล้ว
อาพาธแล้ว
โอ้ฮะฮะ
ไปก็ที่แรกก็จะให้อยู่กับท่านอะไรก็บอกโอ้ไหนก็ไม่ต้องเอาไม่ต้องอยู่หรอกเอานี่
อ่ะ
เอากระดาษมาจดเอาอย่างนั้น
โอ้
แกก็ให้จดเอา จะได้ไปช่วยลูกศิษย์ลูกหาสักให้เขาอย่างนั้น
โอ้ฮะฮะ
ท่านก็เลยจดให้อะไร
ท่านเลิกสักตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
เลิกสักนานแล้วนะ
นาน
ใช่
โอ้สมัยเมื่อก่อนท่านก็สัก
สัก
อ่าฮะ พอตอนหลังท่านก็เลิกเพราะว่า
เลิกเพราะท่านอาพาธ
อาพาธ
ใช่
นะฮะหลวงพ่อคงนะลูกศิษย์ในสายหลวงพ่อคงเยอะไหมฮะ
ก็ตอนนี้ก็ ไม่น่าเยอะนะตอนนี้
อ่าฮะ นะเส้นโชคชัยหรือเปล่าครับวัด
ไม่น่าเส้นโชคชัยมาเส้นประทายเนี่ย
ประทาย
ใช่ประทายนนแดงเนี่ย
ประทายโนนแดงฮะนะประทายโนนแดงนะครับ
ใน Google เลย
เข้า Google เลยฮะ นะเข้า Google เลยนะเอาละฮะนะครับครบเวลานะท้ายนี้พระอาจารย์ขอพรแฟนรายการหน่อยครับ
ขอ อ้างอิงคุณพระศรีพระรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ขอคุณบิดามารดาคุณครูอุปัชฌาย์คุณพระอาจารย์ ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เรียนศึกษามาแล้วก็ดี ขอให้ลูกศิษย์ลูกหามีแต่ความสุขมีความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสำเร็จทุกสิ่งทุกประการเทอญสาธุ
ครับท่านอยู่กับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับวันนี้เราถ่ายทอดอยู่ที่นะวัด โนนหมันอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาได้รับความเมตตาจากพระมหาพีรศักดิ์ปลักกโมหรือครูบาเสือนะครับนะวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับกราบลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ